اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกันยามเช้าแบบนี้นะครับกับรายการมุสลิมไทม์ 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 หลังจากที่เราละหมาดซุบฮีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันนะครับในช่วงของห่วงใยด้วยใจรักครับ ห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้ทีมงานเรายังอยู่กันที่ชุมชนคลอง 18 บางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนคุณสมจิตภูมิรินทร์หญิงวัย 69 ปีซึ่งเธอต้องเลี้ยงดูลูกและหลานในครอบครัวถึง 14 คน คุณสมจิตเล่าให้ทีมงานเราฟังว่าตัวของเธอเองมีโรคประจำตัวหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันอาการชาที่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าแต่เธอก็ต้องอดทนทำงานไม่ว่าจะเป็นรับจ้างนวดตามบ้านในแต่ละวัน รวมถึงเลี้ยงแพะเนื้อมาขายเพื่อเป็นรายได้มาเจือจุนให้กับครอบครัว
ชื่อสมจิตภูมิรินทร์69
69อยู่กันกี่คนฮะบ้านที่บ้าน
14 คนไปหมด ยายๆทั้งนั้น
แล้วก็
นี่ก็ลูกสาวนี่ก็เป็นไม้นู่นก็ไม้นี่ก็ไม้ แฟนตายฉันก็
อ๋อครับ ลูกสาวของเธอชื่อวราพรภูมิรินทร์ อายุ 43 ปี ซึ่งเธอเองนั้นได้กลับมาเดินเป็นปกติในระยะเวลาที่ผ่านมาไม่นาน
นี่ไม่สบายไงเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
หนูเพิ่งจะเดินได้
เบาหวาน
มีเบาหวานความดัน
ความดันจ้ะ จ้ะ
และมีอาการอื่นอีกไหมลูก
หอบ
มีหอบมีชาปลายนิ้ว
โอ้เหมือนแม่เลยเดี๋ยวนะมีหอบ
เนี่ย ไม่
อ๋อเป็นไม้แล้วลูกล่ะ
มีคนนึงก็ไม่
มีลูกกี่คน
ลูกก็ ลูกสี่
ลูกสี่คน
หนังสือไม่ได้เรียนแล้วลูกไม่มีเงินส่งง่ายลูกสาวน่ะ
แจกไปแล้ว ส่วนลูกๆที่เหลือของคุณสมจิตนั้น ก็ทำงานอาชีพรับจ้างทั่วไปอาศัยอยู่ที่วะกัฟ รายได้ที่ได้รับมาในแต่ละเดือนไม่เพียงพอเพราะได้รับจากบัตรผู้สูงอายุ600 บาทต่อเดือน และจากการขายแพะเนื้อที่เลี้ยงเอาไว้เมื่อเจือจุนบ้าง ได้
ก็กินเงินชรา ออกนวดคนมั่งอะไรมั่งพอได้กินมีแต่ว่าไม่แน่นอน
อ๋อ ไม่แน่นอนแต่บัตรชราเนี่ยได้ทุกเดือน
แล้วทุกเดือน
เดือนละเท่าไหร่ 700
วันเดียวก็หมดละ600
600
ผมเยอะ
ก็ต้องขอดูอาไปนะ
มาหาหมอนัดก็ไปเดือน
เดือนละหน
2 เดือนจ้ะ
เดือนหนึ่ง2 เดือนหนหนึ่ง
ถ้าน้ำตาลขึ้นสูงก็ เดือนเดียว
คุณสมจิตเองไม่เคยย่อท้อต่อบททดสอบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับเขา ขอบคุณและชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาขอดุอาให้มีริสกีที่เพิ่มพูนและมีร่างกายที่แข็งแรง ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยจึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยางชีพให้กับคุณสมจิตเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนานคิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-184-6810 081-812-9615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02-184-6810 081-812-9615 การเรียนรู้เรื่องอิสลามเป็นหน้าที่ของพี่น้องมุสลิมทุกคนนะครับเพราะในเมื่อเราเรียนรู้แล้วเราจะได้นำสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องวันนี้อาจารย์พร้อมแล้วนะครับที่จะพบกับเราในช่วงของวะละหะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาความปราณีความยินดีปรีดาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรายการทุกท่าน พี่น้องครับเรากลับมาพบกันแล้ววันละหะดีษนะครับวันนี้จะมีหะดีษนะมาบอกกับท่านพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้องนั้นนะได้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นห่วงเป็นนักเป็นหนานะในสังคมของเราเนี่ยนั่นก็คือการที่เรานั้นขาดความซื่อสัตย์ในนะฮะสังคมนะฮะชีวิตของผู้ศรัทธาถ้าขาดคำนี้แล้วท่านนบีนะครับบอกว่าจงเตรียมนะวันแห่งการพินาศเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและวันแห่งการจบสิ้นของโลกนี้อย่างแน่นอนนะฮะ นั่นก็คือความซื่อสัตย์ครับพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกกับพวกเรานะครับว่าลาอีมานะหมายความว่ายังไงครับอีมานคือการศรัทธาจะไม่ถือว่าคนนั้นนะเป็นผู้ศรัทธา ลิมันลาอามานะตะละ สำหรับคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ดังนั้นพี่น้องครับนะท่านนบีกล่าวจึงกระทั่งขนาดนี้ปัจจุบันนี้เราเห็นนะครับในสังคมเนี่ยไปตรงไหนนี่มีแต่ความนะปิ้นป้อนหลอกลวงที่เกิดขึ้นในสังคมกันอย่างดาดดื่นนะฮะ จึงเห็นว่าสังคมนี้มีแต่นะพูดได้ง่ายว่าใส่หน้ากากเข้าหากัน ท่านนบีจึงกล่าวหนักขนาดนี้ว่าลาอีมานะไม่มีความอีมานสำหรับคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์วะลาดีนะลิมันลาอะฮดะละและนะครับไม่มีศาสนาสำหรับคนที่ไม่รักษาสัญญา สองประเภทนี้นะมันควบคู่กันไปเลยและในสังคมนี้ เราต้องมีความซื่อสัตย์ บางคนนี่เข้าใจดีกับเรานะบางทีความเป็นพี่น้องความเป็นเพื่อนให้การหยิบยืมทรัพย์สินเงินทองนะ แต่เราเนี่ยไม่มีความซื่อสัตย์กับเขาไม่ยอมเอาทรัพย์สินที่เรานะหยิบยืมมาคืนตามกำหนดที่นะเราได้นะมีคำสัญญากันไว้เราผิดพิษข้อสัญญาของอัลลอฮ์ที่เราได้มีนะต่อคนผู้นั้นเราจึงเห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่ท่านนั้นน่ะอพยพจากมักกะห์นะไปสู่เมืองมะดีนะห์เนี่ยชาวยะฮูดีนะชาวยิวและชาวนัสรอนีชาวคริสต์เนี่ย ได้เอานะครับทรัพย์สินนะของมีค่า มาฝากไว้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านนบีก่อนที่ท่านนบีจะอพยพไปท่านนบีได้สั่งกับท่านอาลีบอกว่าอันนี้ของคนคนนี้นะที่เขาเอานำมาฝากฉันเธอเอาไปคืนเขา นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติตัวกับทั้งที่บุคคลเหล่านั้นไม่ได้ใช่นะคนที่อยู่ในอิสลามแต่ว่าท่านนบีสอนให้เราประพฤติดีนะครับกับคนทั่วไป กับคนที่อาจจะไม่ใช่มุสลิมก็ตามแต่นี่คือศาสนาอิสลามไม่ใช่ดีเฉพาะกับมุสลิมไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่นะอาวุโสน้อยกว่าเราก็ตามแต่เราต้องให้ความซื่อสัตย์กับเขาเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นะครับบอกกับพวกเรานะครับอินนัสซิดกะยะฮดีอิลัลบิรความซื่อสัตย์จะนำเราไปสู่ความดีฟะอินนัลบิรยะฮดีอิลัลญันนะห์ เพราะแท้จริงความซื่อสัตย์จะนำเราสู่สวนสวรรค์ นี่คือชีวิตของผู้ศรัทธาบั้นปลายของการกระทำดีคือหวังความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้าจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นหะดีษต้นนี้จึงสอนให้เราได้รู้นะครับว่า ความซื่อสัตย์นะฮะจะไม่เหือดหายไปจากสังคม ตราบใดที่เราเอาศาสนาอิสลามมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราแล้วอินชาอัลลอฮ์เรานั้นก็จะเป็นบุคคลที่มนุษย์ก็พอใจเราแล้วพระผู้เป็นเจ้านะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะพอใจเราหะดีษวันนี้ก็ต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 เปิดเที่ยวบินฮุจญาตไทยณสนามบินหาดใหญ่ ด้วยความร่วมมือของหลายภาคส่วนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนได้ด้วยดี ติดตามรายละเอียดได้ในช่วงหน้าต่างกท อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงนี้นะครับนั่นก็คือช่วงหน้าต่างกทครับซึ่งเราจะมาติดตามการทำงานนะครับในส่วนงานของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและในส่วนงานของสังคมโดยทั่วไปนั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้ใกล้เทศกาลที่จะถึงการประกอบพิธีฮัจญ์แล้วและพี่น้องฮุจญาตชาวไทยนะครับได้เริ่มเดินทางไปกันแล้ววันนี้เราจะมาติดตามนะครับถึงเรื่องราวและรายละเอียดนะครับของการจัดระเบียบการเดินทางตั้งแต่วันแรกว่าเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับและในขณะเดียวกันท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยอะมีรุลฮัจญ์ในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้อยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับท่านอาจารย์ศอลาฮุดดีนฮัจญียูโซะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปเมื่อสักครู่ตอนนี้เนี่ยพี่น้องฮุจญาตชาวไทยเริ่มเดินทางไปกันแล้วนะครับแล้วก็วันไปส่งนะครับวันแรกนะที่เป็นไฟล์บินแรกของพี่น้องฮุจญาตชาวไทยที่หาดใหญ่นะอาจารย์เป็นผู้ไปส่งด้วยตนเองนะครับโดยการมอบหมายจากท่านอะมีรุลฮัจญ์นะครับท่านซากีพิทักษ์กุมพลอยากให้อาจารย์เล่าถึงบรรยากาศวันนั้นให้เราฟังหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับในวันนั้นครับอาจารย์
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัซซอลิมีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังส่งไว้ ชีวิตเราเพื่อ อิบาดะห์ต่อพระองค์นะครับ
ครับ
ผมศอลาฮุดดีน ฮะยียูซุเลขานุการคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และก็เป็นผู้ช่วยอามีรุลฮัจญ์ ในฮิจเราะห์ศักราช1444 ปีนี้เริ่มต้นเดินทางเที่ยวแรก ในวันที่
ครับ
21 พฤษภาคมในวันนั้นถือเป็น อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องประชาชนเนี่ย จากทั่วทุกสารทิศใน จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็ จาก จังหวัดสงขลาและกระบี่บางส่วนนะครับ
อันนั้นเป็นไฟล์แรกใช่ไหมครับวันนั้นเป็นไฟล์แรกใช่ไหมครับอ๋อครับ
ก็ ไฟแรกครับ ไฟแรกวันที่21เนี่ยเป็นไฟแรก
อืม
ในไฟแรกนั้น เรามี2ไฟล์
ครับ
ก็คือไฟล์ 8:10 น.และก็ไฟล์ที่2คือ
อืม
15:45 น.ในช่วงบ่าย
อืมครับ
โดยที่ไฟล์แรกนั้นฮุจญาตทั้ง 189 ท่าน
อืม
ได้เข้ามายัง จุดเช็คอิน ซึ่งที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่เนี่ยเราจะแยกจาก จุดเช็คอินของสนามบินทั่วไปนะครับเป็นจุดที่ฮุจญาจ
อ๋อครับ
ที่อยู่ใกล้ cargo ใกล้กับ cargo ข้างหลังพี่น้องที่เราบินจากหาดใหญ่เนี่ย
อืม
โดย เราได้รับการ สนับสนุนจากการบินไทยนะครับ
ครับ
เริ่ม ตั้งแต่วันที่ 21 ก็คือวันแรก
ครับ
และก็สุดท้ายของสายการบินหาดใหญ่คือวันที่ 30 แล้วก็จะมาเริ่มอีก
อืม
วันที่ 31 กับวันที่ 1เราจะบินที่นราธิวาสอีก4ไฟล์
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ภารกิจของอะมีรุลฮัจญ์และแบซาทั้งหมดเนี่ยเรามาก่อนหน้านี้เรามีการประชุมสัมมนาทีมแบซาทั้งหมดแบซานี่เราจะแบ่งว่าแบซาเนี่ยฝ่ายวิชาการ
ครับ
โดยเป็นตัวแทนจากสำนักจุฬาราชมนตรีตัวแทนจากกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ทำหน้าที่เป็นฝ่ายวิชาการในการให้ความรู้
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งแบซาที่เป็น กลุ่มหมอสาธารณสุขที่ดูแลด้านสุขภาพก็เป็นแบซาแต่ว่าแบซานี่จะขึ้นตรงกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
แบซาทั้งหมดรวมทั้งหมดปีนี้130 ท่านก็วันแรกอัลฮัมดุลิลละห์ ในนามของอะมีรุลฮัจญ์วันนั้นทำหน้าที่แทนท่านอะมีรุลฮัจญ์ก็ได้กล่าวอวยพรหลังจากที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาซึ่งได้รับการมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในนามตัวแทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
อืม ครับ
มาต้อนรับพี่น้องปัญญา ทุกคนมีสีหน้า ดีใจ
อัลฮัมดุลิลลาห์
หลายคนก็ให้หลายคนก็กอดกลุ่ม หลายคนก็ ต้องพลัดพรากเพราะว่า
อืม
ในภารกิจฮุจญาตเนี่ยมันเป็นภารกิจที่สูงสุดในรุกนอิสลามในข้อที่
อืม
5 บางคนก็
ครับ
เป็นครั้งแรกก็มีอีกหลายท่านเป็นครั้งที่2แต่ส่วนใหญ่จะเป็นภารกิจ
ครั้งแรกอืม
คนแรกที่เขาปฏิบัติภารกิจตรงนี้ก็ได้รับการชื่นชม แล้วก็มีการขอบคุณทางจุฬาราชมนตรี มีการขอบคุณคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และก็กรมการปกครองโดยเฉพาะ ท่านเลขาธิการกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านสุรินทร์ปาเร่เราเนี่ย
ครับ
พี่น้องชื่นชม มากในความพยายามแล้วก็ให้พวกเรามีโอกาสต้อนรับคณะฮุจญาตครับผม
อาจารย์ครับจากการเดินทางของฮุจญาตในเที่ยวแรกในวันที่ 21 นะครับและก็ได้ทราบข่าวว่าเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีการเดินทางนะในช่วงไฟล์8 โมงไฟล์แรกเนี่ยเห็นว่ามีการล่าช้าด้วยนะสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับอันนี้ครับอาจารย์ครับ
ก็ได้รับข้อมูลจากท่านอามีรุลฮัจญ์ว่า วีซ่า2เที่ยวบิน23เนี่ย8 โมงเช้า
ครับ
8:10 น.กับ 15:40 น.เนี่ยยังไม่ออกจาก
อ๋อครับ
กระทรวงฮัจญ์ ยังไม่ออกฉะนั้น การบินไทยไม่สามารถที่จะบินได้เนื่องจากว่าไอ้
อืม
confirm เรื่องวีซ่านะฮะเพราะว่า
ครับ
ก็ ทางอามีรุลฮัจญ์โดยท่านซากีพิทักษ์คุมพลและทางเลขาธิการกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปราเรศก็ไปที่ทางสถานทูตเองแล้วก็ ไปขออนุเคราะห์จากกระทรวงต่างประเทศเพื่อให้แก้ปัญหารวมทั้งกรมการปกครอง
อ๋อครับ
ครับผม
ครับ
ก
ครับแต่ก็ฮะเชิญฮะ
็ ช่วงที่ท่านซากีเนี่ยถ้าอามีรุลฮัจญ์ไปที่สถานทูตเนี่ยเวลา 9 นาฬิกาซึ่ง ทางซาอุดีก็ยังไม่ตื่นนะฮะก็คือยังอยู่ประมาณตี
อ๋อครับ
4นะฮะก็เลยต้องรอให้ทางเขาทำงานตอนเช้าก็คือ
ใช่ อืม
ของเรานี่ประมาณเกือบเที่ยงของเขา 9 โมงเนี่ยก็เลยพระจะได้ประสานก็
อืม
ภารกิจสองภารกิจเราแบ่งกันก็คือทางอามีรุลฮัจญ์กับทางเลขาเนี่ยจะอยู่ที่ส่วนกลาง
ครับ
ส่วนผมได้รับมอบหมายเนี่ยให้ มาอยู่ในภาคสนามซึ่งหนักพอสมควรในเรื่องของภาคสนาม
ครับ
ต้องเข้าใจความรู้สึกของคุณญาติที่ พี่น้องเขามาเข้าเกตต้องรอร้อนอากาศร้อน
ต้องรอ อืม
นอนก็ไม่ได้นอนนะเพราะว่าโดยเฉพาะเที่ยวแรก
ครับ
8:10 น.เนี่ยจะต้องเข้า ประมาณตี 3แล้วหรือว่าตี 3:30
ครับ
บางคนก็ไม่ได้นอนบางคนก็ตื่นเต้นที่จะได้
อืม
ไปทำประกอบพิธีฮัจญ์
อืม ครับผมฮะ
ก็เกิดการโกลาหลพอสมควรก็คือว่าโดยเฉพาะ
อ๋อครับ
ญาติพี่น้องที่มาเที่ยวแรกเนี่ยพอดีพอฮุจญาตเข้าไปประมาณตี 3:30ถึงตี 4เนี่ยญาติก็จะกลับ
ครับ
ทันทีเลย
อืม
พอ 8:10 น. 8 โมงเช้าเนี่ยยังรู้ว่ายังบินไม่ได้แล้วยังไม่มีกำหนดว่าจะได้บินเมื่อไหร่
อืม
ญาติก็กลับ
มาที่สนามบินอีก
คนก็กลับมาที่มานี้ใหม่โอ้เขานี่มากันเยอะเลย <laughs> มากันเยอะ
อ๋อ ครับ ฮะ ฮะ
ซึ่งผมก็ได้รับคำสั่งจากทางอเมริกาว่ามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ได้เรียกบรรดาทีมแม่ซะ
ครับ
ตัวแทนจากสำนักจุฬาและกรรมการกลางว่า
อืม
วิธีการอย่างไรแล้วก็มีการประชุมด่วนกับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ท่านอาจารย์ฟิชกรีสาเมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเราจะหาวิธีการรับมืออย่างไรในช่วงที่กำลังรอวีซ่า
ครับ
confirm จาก
อืม
ซาอุดิอาระเบียหลังจากที่เรากระบวนการทานอาหารเรียบร้อยให้ละหมาดอะไรคือบอกว่าทุกคนไปละหมาดแล้วก็ละหมาดซุนนะห์แล้วก็ละหมาดฮัจญะ ช่วยกันดูออกว่าให้ภารกิจ
อืมฮะ
วีซ่าของเราได้ออกปรากฏว่าพอเวลา
อืม
15:35 น.เนี่ยเราก็มีข่าวดีจาก
ครับ
ทางกองฮัจญ์และก็ ซาอุดิอาระเบียว่ากำลังเปิด
ครับ
open ในเรื่องของวีซ่าทั้งหมด
อ๋อฮะ
589 คน
ครับ
พอรู้ว่าออกเนี่ยฮุจญาตนี่เฮเลยฮะดีใจร้องไห้
ดีใจครับ
กอดกันกลมบอกว่า ชีวิตนี้บอกว่าชีวิตจะได้ไปหรือเปล่าเพราะโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากแต่คนหนุ่มๆนี่อาจจะว่าเราคุยกันง่ายคนที่อายุมากนี่เขาจะได้ไปเพราะสะสมมาเป็นสิบสิบปีเพราะใจเย็นอินชาอัลลอฮ์เมื่อเราเนียดดีอัลลอฮ์อยู่เคียงข้างเราผมว่าความสำเร็จนี้เกิดจากดุอาของท่านไม่ใช่ของผมผมแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองเป็นดุอาของท่านซึ่งท่านนั้นถูกเชิญโดยนบีอิบราฮิมให้ท่านไปเยือนบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีอิบราฮิมเนี่ยโดยให้ลูกหลานเนี่ยมาที่บ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นคำเชิญของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้
อ่า ใช่ อืม ครับ ใช่ครับ ครับ อืม ครับ อืม
บรรดา บ่าวของท่านบรรดาอุมมะฮ์ของท่านมีโอกาสได้ไปเยือนบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็
ครับ
หลังจากพิธีกรรมต่างๆเราได้รับแจ้งจากสายการบินว่า ให้ชุดแรกเข้ามาข้างในแล้วก็ สายการบินเครื่องจะมาลงเวลา 18:10 น.นะฮะปรากฏว่าเครื่องมาตรงต่อเวลานะฮะแล้วก็สามารถบินได้ตรงเวลาก็คือเวลา
อืม
20:30 น.ในไฟล์บินแรก
อ๋อครับ
281 คนครับแล้วก็
ครับ
ของ delay ของชุดที่จะเป็นช่วงบ่ายของวันเดียวกันอ่ะบิน
ฮะ
เวลาเที่ยงคืน 30 นาที 4 ชั่วโมงครับฮุจญาตทั้ง
อ่าครับ
587 ท่านเนี่ยตอนนี้ ได้ถึง มะดีนะห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง2 ไฟล์นะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับผมอัลฮัมฮะอาจารย์ฮะฮะเชิญเชิญ
แต่ก็มีฮุจญาตในเที่ยวบินแรกเนี่ย ได้รับรายงานจากคุณหมอซุนกิฟลีว่า มีฮุจญาตที่มีอาการวิงเวียนศีรษะและอาจจะมีปากเบี้ยวนิดหนึ่งเพราะว่าก่อนขึ้นเครื่องนี่ท่านยังมีอาการอยู่แล้วแต่ว่าเรารับมือได้ทันก็คือหมอที่บน
อ๋อครับ
ได้เตรียมการไว้แล้วแล้วก็พอถึงที่นู่นแล้วก็พาไปที่โรงพยาบาลอินชาอัลลอฮ์
ครับผม
เป็นพี่น้องจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
ครับผมฮะ อินชาอัลลอฮ์ครับก็เราก็ดูแลนะฮะเมื่อไปถึงที่นู่นแล้วหมอก็ยัง ดูแลนะฮะกับทุกคนเช่นเดียวกันอาจารย์ฮะพอมาถึงตรงนี้นะครับเราคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะก็เดินทางไปกันหลายไฟล์แล้วล่ะนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ขอดูอานะครับอย่าให้มีอุปสรรคใดๆเลยนะฮะ อาจารย์ฮะมาถึงช่วงสุดท้ายเนี่ยอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงฝากกับฮุจญาตนะฮะที่อาจจะไปอยู่ที่นู่นแล้วหรือว่าผู้ที่กำลังจะเตรียมเดินทางว่าเราควรจะต้องปฏิบัติหรือทำอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ฝากถึงฮุจญาตและ พี่น้องที่ดูรายการของ ในขณะนี้ก็คือว่าการทำฮัจญ์นั้นเหมือนการเราไปเยือนบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นก่อนที่เราจะไปเนี่ยเนียดให้เต็มร้อยว่า แล้วก็เราไม่ต้องวางความหวังที่อยู่ข้างหลังว่าไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือญาติพี่น้องมีตัวเราเท่านั้นเองที่ อับดีแล้วก็คือภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามาตามคำเชิญของพระองค์ ฉะนั้น ในภารกิจที่เราจะอยู่ที่นู่น ต้องล้างจิตใจให้สะอาดและก็
อืม
คาดหวังวาดหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรับดุอาของเราโดยเฉพาะในช่วงที่เราอยู่ที่มีนานะที่อาราฟะห์และก็ช่วงที่เรา
ครับผม อืม ครับ
อยู่ที่มุซดาลิฟะห์ก็ตามช่วงนี้เราเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดทำใจให้มากที่สุดแล้วก็ ทำยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้พระองค์แล้วก็ ถ้าเราถึงจุดตรงนี้น้ำตามันจะออกมาโดยอัตโนมัติ
อืม
ฉะนั้นน้ำตาที่ลงบนดินเนี่ยมันหมายถึงปุ๋ยอย่างดีที่จะมา สร้างให้เราในหลังจากที่เรากลับมาบน แผ่นดินของเราเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยอยู่ในกรอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ในณอยู่
ครับ
ตรงที่มัสยิดรอมเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เราเป็นผู้ถูกเลือก นะฮะหนึ่ง อัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกะฮุสนุลคอติมะห์ขออัลลอฮ์ทรงตั้งเราในจุดที่ดีที่สุดถ้าจุดไม่ดีเนี่ย
อืม ครับ
ขออย่าให้พระองค์ได้ทรงตั้ง ตรงไหนก็ได้และทำงานเพื่อศาสนาอย่างที่สองอัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกะมินัรริซกีมินตะบะตันนะซูฮากอบลัลเมาต์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้รับการอภัยโทษนะฮะนาซูฮาให้เราเนี่ยก่อนที่เราจะ
ครับ อืม
ริสกีที่ดีที่สุดคืออัลลอฮ์ทรงรับอภัยโทษและให้เรานั้นเป็นหนึ่งในชาวสวรรค์แล้วก็คนที่สามคืออัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะซับบิตกอลบิอาลาดีอัลลอฮ์นั้นทรงเปิดแสงสว่างอย่าปิด ความมืดมนในใจของเราดังนั้นสามข้อเนี่ยทำยังไงก็ได้แล้วดุอานะที่นี้ก็คือทำยังไงก็ได้เราเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับเลือกเป็นชาวสวรรค์
อืม
ไม่ใช่เราคนเดียวดุอาให้พ่อแม่เราโบแอบุปการีพ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆญาติพี่น้องทุกคนทั้งหมดเลยดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราอยู่บนดุนยาเนี่ยลาภยศเงินทองตำแหน่งต่างๆเนี่ยเราพาไปไม่ได้คนอันที่จะพาไปได้คืออีหม่านของเราความดีของเราซอดาเกาะห์ของเราและก็ที่สำคัญก็คือเรานั้นอาจจะต้องพาไม่ใช่เราคนเดียวนะพา
ครับ อืม ครับ
ภรรยาหรือสามีเราลูกๆเราเนี่ยไปอยู่เป็นผู้ถูกเลือกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะเป็นหนึ่งในชาวสวรรค์ครับอินชาอัลลอฮฺครับ
ครับ ครับผมฮะอาจารย์ครับ ด้วยเวลาอันจำกัดจริงๆนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในฐานะที่ท่านเป็นเลขานุการคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีและในขณะเดียวกันในปีนี้นะครับท่านก็เป็นผู้ช่วยอะมีรุลฮัจญ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านอาจารย์ศอลาฮุดดีนฮะยียูโซะครับด้วยความขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับสังคมย่อมมีความหลากหลายนะครับย่อมมีผู้ที่แข็งแรงผู้ที่อ่อนแอผู้ที่ร่ำรวยและผู้ที่ยากจนสิ่งเหล่านี้จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับเพื่อทำให้สังคมนั้นเป็นสังคมที่น่าอยู่นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนตลาดท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ในสังคมทุกวันนี้ถ้าหากว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันต่างคนต่างไม่ยอมกันก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสงบนิ่งและหยุดเสียเหตุการณ์ต่างๆก็คงจะสงบด้วยดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดที่สงบนิ่งไม่ตอบโต้ คือผู้ประสบความสำเร็จบันทึกโดยบุคอรี